กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้ว บางส่วนนะครับ 4 มีนาคม 2568 บั้งที่ 1 น้องภาคิน ขนาดท่อ 2 72 เบอร์เดียวได้ 210 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลย บั้งแรกก็แพ้ซะแล้วนะครับ บั้งที่ 2 โชคอุดม ขนาด 1 นิ้วนะครับ 95 เพียง 200 ได้ 197 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 8 น้องภาคิน บั้งที่ 2 นะครับ ขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียว ได้ 260 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ แพ้อีกแล้วนะครับ แพ้สองบั้งแล้วนะครับ บั้งที่ 4 นะครับ โมเม่นะครับ ขนาดท่อ 2 60 70 ได้ 305 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 5 โชคอุดมนะครับ โชคอุดมพรนะครับ หกหุนนะครับ 60 66 ได้ 85 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 6 ล่องแตน ขนาด 1 นิ้วนะครับ 80 เพียง 200 ได้ 5 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 สุวิมล ขนาดท่อ 2 56 เบอร์เดียวได้ 256 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 8 หน้าดี ขนาดท่อ 2 นะครับ 50 60 ได้ 30 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ อ.หนองคายนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 70 75 ได้ 185 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 นครหนองสวรรค์ ขนาดท่อ 2 นะครับ 75 เบอร์เดียวได้ 255 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 11 เพชรบึงกาฬ ขนาดท่อ 2 นะครับ 50 เบอร์เดียวได้ 275 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 12 น้องกัญญานะครับ ขนาดท่อ 2 72 77 ได้ 335 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 13 ฟ้าสีทอง ขนาดท่อ 2 นะครับ 60 65 ได้ 166 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 หนุ่มนาดี ขนาดท่อ 2 นะครับ 45 50 48 58 ได้ 185 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 15 ดาวจรัสแสงนะครับ ขนาดท่อ 2 72 เบอร์เดียวได้ 292 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 16 นะครับ น้องภาคิน ขนาดท่อ 2 68 เบอร์เดียวได้ 303 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 17 นะครับ ภูเก็ตนะครับ ขนาดท่อ 2 65 เบอร์เดียวได้ 275 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ พระเจ้าซ่านะครับ ขนาดท่อ 2 57 62 ได้ 220 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 19 น้องโอโซน ขนาดท่อ 2 นะครับ 89 เบอร์เดียวได้ 320 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 20 อ.หนองคาย ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 95 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 21 ร่องแตนนะครับ ขนาดท่อ 2 73 เบอร์เดียวหายจ้าวนะครับ บั้งที่ 22 นะครับ น้องสวรรค์ ขนาดท่อ 2 73 เบอร์เดียวได้ 185 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 23 ชายเล็ก ขนาดท่อ 2 นะครับ 85 95 นะครับ ราคานะครับ ได้ 240 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 24 อ.หนองคาย ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 290 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับผม บั้งที่ 25 โมเม ขนาดท่อ 2 62 72 ได้ 235 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 26 ใจรัก ขนาดท่อ 2 นะครับ 66 เบอร์เดียวได้ 60 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 27 นะครับ สุมาลี ขนาดท่อ 2 นะครับ สุมาวินนะครับ ขออภัย สุมาวิน ขนาดท่อ 2 40 46 ได้ 260 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 28 มงคล ขนาดท่อ 2 50 60 ได้ 110 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 29 หนุ่มภูเก็ตนะครับ ขนาดท่อ 2 65 เบอร์เดียว ได้ 330 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ เก่งคักนะครับ บั้งที่ 30 รัตนะ ขนาด 1 นิ้วนะครับ 70 80 ได้ 85 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 31 อ.หนองคายนะครับ ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 280 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ 5 วิทำงานนะครับ ผ่าน 5 วิเท่านั้นเองนะครับ มื้อนี้ อ.หนองคายก็มาหลายบั้งนะครับ ผ่านมั่งตายมั่งนะครับ มื้ออื่นก็สู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ